ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
อ่า
เรามาดูภาพดีกว่าในหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่านะครับอยากดูดีนะครับทำยังไงได้แล้วมันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหน
อืม
มาชมภาพกันดีกว่าครับ
อืม
นะมาดูภาพแรกครับผู้ชมทางบ้านครับ
อ่า
เรื่องราวของการ Make Over ดีไซน์รูปหน้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่ใครๆหลายคนอยากดูดีและอยากเปลี่ยนแปลงขึ้น
โอ้
นะครับ อย่างพี่คนนี้เนี่ยพี่เต๋านะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ให้เราดีไซน์รูปหน้า
เออ อืม
นะครับด้วยการนะครับไม่ต้องศัลยกรรม ใช้เวลาพักฟื้นน้อยก็มีการแต่งเติมจมูกและคาง
อืม
เป็นการเติมฟิลเลอร์เท่านั้นเอง
ใช่
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับก็เรื่องราวของ
อืม
volume ที่พี่หมอบอกว่าอายุพอเรามากขึ้น
ใช่ อ่า
volume บนใบหน้าเนี่ยมันก็หายไปท่านผู้ชมทางบ้าน
หน้าดูร่วง
ถูกต้อง
ร่องใต้ตา
ใช่
ขมับตอบจะเห็นตรงนี้ขมับตอบ
โงเฮงนะครับเรื่องราวของขมับตอบแก้มตอบเนี่ยเป็นเรื่องราวของโงเฮง
เออ โหนกแก้มดูนูนบางคนจะไปทุบกะโหลกทุบกระดูกไม่ต้องจริงๆแล้วไม่ใช่ตรงส่วนน้ำลดตอผุดตรงส่วนรอบๆมันหุบเท่านั้นเอง
ใช่ ไม่เอา ไม่ต้องพักฟื้น อ่ะมองรูปไปสิครับว่าก่อนทำและหลังทำนะครับ ความแตกต่างที่เกิดขึ้น
ต้องบอกว่าภาพนี้เกิดขึ้นประมาณสามวันนะไม่เขียวไม่ช้ำไม่บวมนะใช้งานได้ทันทีอ่า
ครับ ก่อนทำและหลังทำทันที
เออโอเค
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งให้เรา make over แล้วก็มีการเติมเต็มโบท็อกฟิลเลอร์
อันนี้แต่งจมูกแต่งคางด้วยนะใช่ไหม
ถูกต้องครับแล้วก็มีฉีดสลายไขมันที่แก้ม
เออ
นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องคนหนึ่งมาฉีดจมูก
เออ
นะครับ คือภาพทางซ้ายกับภาพทางขวาก่อนทำและหลังทำวายพี่เปลี่ยนจะตาย
ดูเหมือนไม่เปลี่ยนนะ เนี่ยดูหน้าตรงเขาก็ดูหน้าคมสันขึ้นเฉยๆ
หล่อขึ้นตั้งเยอะด้านข้างเห็นไหม
โอ้ด้านข้างนี่ชัดเจนเลยนะ
อ่าเห็นไหม
ที่ราบสูงกับที่ราบต่ำนะ
อ่าเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะ
โอ้ดูดีขึ้น ผู้ชายไทยเป็นอย่างนี้เยอะนะ
ครับ
เออบางทีผู้ชายจะถามว่าอยากดูดีไหมอยากดูดีนะแต่ว่าไม่อยากให้ดูดูหลอกไม่อยากให้ดูโดดไง
อืม หน้าดูคมขึ้นมีปลายหยดน้ำที่จมูก
เออ เออ
นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปร่างของโครงสร้างหน้าที่ไม่เท่ากันเราสามารถ
หน้าเบี้ยว
ทำให้ balance กันได้ ดูตัวอย่างภาพนะครับ
เออ
ทางซ้ายก่อนทำและขวาเนี่ยผ่านไปประมาณ
อืม
สอง อาทิตย์ คือหลังทำ
เออ ชอบชอบมันดูธรรมชาติดี
ใช่ นี่ก็มีทำจมูกทำคางโดยที่ไม่ต้องเออมีการพักฟื้นทำเสร็จไปไหนมาไหนได้เลย
เอ๊ะคนที่ตัดริมฝีปากเหรอ
มาจ้าเพราะว่าคางเนี่ยมันทำให้ปากดูเล็ก
อ๋อไม่ได้ตัด คางมันสั้นคางมันไม่มีปากมันก็เลยดูเจอเออน้ำลดตอผุดนะ
ใครที่ปากหนาก็ทำแก้ได้ เออ
พอเติมคางให้ดูได้รูปฝั่งขวานี่เติมแล้วใช่ไหม
ใช่
เออเติมคางให้ดูเนี่ยเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเห็นมุมตรงเก้าอี้นั่นน่ะนะ
เออ
คางมันหุบเข้าไป
เออ
ปากมันก็เลยดูเหมือนยื่นออกมาเป็นปลาทองเลยพอเติมคางปุ๊บปากดูเหมือนหุบแต่จริงๆเราไม่เราไม่ได้ไปทำอะไรกับปากเลยนะ
ครับ เออ
เออแค่แต่งคาง
ใครที่อยากให้เราดูแลแบบนี้นะครับ สามารถถ่ายรูปและหน้าตรงนะครับ และด้านข้างเหมือนกับบัตรประชาชนนะพี่หมอ
เออ
แล้วส่งรูปเข้ามาที่โปรแกรม ไลน์ นะครับ
เออบางคนเขาก็นึกนึกไม่ออกนะว่าหน้าเขาไม่สวยตรงไหนนะหมายความว่าเขาก็ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าหน้าไม่สวยแต่บอกไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไง คือบางทีไปเห็นเพื่อนทำสวยไม่ได้ว่าเพื่อนทำสวยแล้วเราจะทำอย่างเขาแล้วสวยนะเพราะหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นมันต้องอาศัยการมองวิเคราะห์ให้ออกว่าหน้าตัวเองเป็นอะไรต่างหากใช่ไหม
เออ ครับ ก็เดี๋ยวขึ้นนะครับ
อ่า
ไอ ดี ไลน์ ที่สามารถส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างเข้ามานะครับ แอดไลน์ไปเลยเพราะว่าโปรแกรม ไลน์ ตอนนี้กระแสแรงมากเดี๋ยวเราดีไซน์ให้จะได้เตรียมงบประมาณ
เออ
budget ได้ถูกอันนี้ก็เรื่องราวของการเติมเต็มฟิลเลอร์เหมือนกัน
นี่ อันนี้เป็นหลังทำทันทีด้วย
ใช่ครับนี่
นะคือออกมาทันทีนี่อันนี้คางเห็นชัดเลยว่าเอ่อฝั่งซ้ายนี่หน้าดูร่วงโรยนะหน้ามันดูร่วงอ่ะปากมุมปากก็ตกอีกถูกป่ะแล้วไปรับกับคางอีกก็เลยดูแบบยังไงก็ไม่รู้นะฝั่งซ้ายดูสาวขึ้นเลยนะ
ครับ ครับ อ่าไปดูชิมลางเล็กๆน้อยๆขั้นตอน
อืม
Make Over ของเคสหนึ่งคือโตครับไปชมคลิป
อ่า
วี ที อาร์ เรื่องราวของการฟิลเลอร์จมูกโตดีกว่าครับไปชมครับ
เออ เยอะมาก
นะเรียกว่าเปียมากนะซับความรู้สึกหน่อยสิซับความรู้สึกดีๆฮะ
มาขึ้นหลังเสือแล้วก็ต้อง
ขึ้นหนังเสือแล้ว
ทีนี้ก็ต้องติดปีกเนี้ย
คุณคงคาครับคุณคงคาเล่าหน่อยว่าคุณคงคาทำอะไรไปครับวันนี้
ฮะ อ๋อวันนี้ฮะมามาอัดค่ะ
มาอัดยกช่อฟ้า
มายกช่อฟ้าเบา
เดี๋ยวเสร็จจากห้องนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปถ่ายรูป before after ดีไหม
ๆอ๋อดีครับ
คงคารู้สึกไงคงคาเล่าให้ฟังซิช่วงช่วงช่วงที่แบบฟิลเลอร์จมูกมันหายไปอ่ะ
อ๋อ อืมรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยอ่ะเพราะปีกหักไปข้างหนึ่งเลย
ทำไมอ่ะ เหรอแล้วแล้วธรรมดาเนี่ยพอมีเสากระโดง
<laughs> โอ้ยยิ่ง
ไว้ทอดสะพาน
ยิ่งกว่า
ฮะ
<laughs>
นี่เห็นเห็นท่าการฉีดเสร็จเรียบร้อยไปเนี่ยนะทุกคนคนอยากจะถามว่าก่อนฉีดเป็นแบบไหนคงคาให้ดูรูปได้ป่ะ
ให้ดูได้
คงคามีรูปอะไรติดตัวมาไหม
อ๋อพี่หมอมี
คงคามีไหม
ก็เป็นคนรูปเก่า
<laughs> มี มีมีแต่รูปเก่าที่บอกว่าเป๊ะแล้วอ่ะ
เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาคงคาไปห้องพี่พร้อมกับไปดูว่าก่อนที่คงคาจะยกช่อฟ้าเนี่ยคงคาเป็นยังไงอุ้ยแต่คงคาคมมากเลยหล่อมากเลยคงคาเอ้ย
<laughs> เออ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นมหาสมุทรแล้ว
นะ มหาสมุทรป่ะ
ไม่ใช่คง
เดี๋ยวพาไปห้องพี่ดีกว่าพักสักครู่เลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องพี่ดีกว่า
โอ้ยนี่คนนี่ไอ้ในในเว็บไซต์มันสวยสู้นี่ไม่ได้เลยนะ
อืม ฮะ
ใช่ไหมอะคงคามีรูปในนี้ไหม Facebook อะหาสิ
<laughs> มีมีโทรศัพท์อยู่นู้นพี่
Facebook น่ะ ไหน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 โทรศัพท์อยู่ไหนอะมหาสมุทรพี่บอกมหาสมุทรเอาโทรศัพท์มาสิ Facebook เคยลงป่ะพี่จำได้เคยลงนี่
จำได้เคยลง
ใช่ไหมเคยลงนี่ต้องหาในนี้ว่าสมัยก่อนเป็นเฉกเช่นไรนี่ฉีดฟิลเลอร์นะสวยมากเลยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันปึ๊บ
เป็นไงครับท่านผู้ชมทางบ้านนะตอนนี้เราเปลี่ยนมุมนั่งเมื่อกี้อยู่บนเตียง
เมื่อกี้อยู่บนเตียงพี่
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้
ใช่ถูกต้องเพื่อแล้วเพื่อจะอะไร
โตเนี่ย เพื่อจะอะไรเนี่ย
อ๋อดูความหลังของเราพี่ว่า
เออโตนี่ต้องเกริ่นก่อนน้อง
เออ
คือเราเป็นใคร
อ๋อเป็นครีเอทีฟอยู่ Health Plus Channel อะครับผมสมัยก่อนใช่ได้ร่วมงานกับพวกพี่คุณหมอพี่เป้
สมัยก่อนเจอกันเออ ใช่สมัยก่อนเนี่ยก็คือใช้รูจมูกหายใจแต่ว่าไม่มี
<laughs> ไม่มีดั้ง
เออไม่มีดั้ง
ลูกตาไหลรวมกัน
ถ้าไม่เชื่อมายืนยันมาดู
<laughs> ใช่
อ่ะมาชมนิดนึง
นี่
โอ้ย
จะบอกว่าท่านผู้ชมบ้านคือตอนนี้คือตอนที่ฉีดมาแล้วจากรายการสมัยก่อนปีห้าสิบสี่
อะไรเนี่ย ใช่ใช่ครับปีห้าสิบสี่ครับผม
นะครับประมาณเดือนสิบสองปัจจุบันนี้ก็มาความหล่อความคมนะครับเดิมทีเนี่ยโตมีไขมันอย่างเงี้ยก็มีเยอะกว่านี้อีกนะ
มีเยอะมีแก้มเยอะกว่านี้ใช่
แล้วก็อะไรอ่ะคางก็ดูไม่ balance นี่ทำคางด้วยจำได้แต่งคางด้วยสลายไขมันโหนกแก้มเยอะ
ใช่ครับครับ ถูก
มาจากฝั่งนู้
ฝั่งนู้น
นริมแม่น้ำโขงตอนนี้เปลี่ยนใหม่จนดูอินเตอร์ขึ้นหล่อขึ้น
อยู่ใจเจ้าพระยา
อ๋อเหรออยู่เจ้าพระยาเหรอ
อ่าเจอเจ้าพระยาแล้วทีนี้
อะไรตอนนั้นอยู่แม่น้ำโขง
ไม่น้ำของมันเจ้าพระยาไงพี่ตอนเนี้ย
เหรออ่าดูภาพต่อไปดูภาพต่อไปดูภาพต่อไปอ่าดูภาพต่อไปครับนี่อ่าทำไมไม่ไปล่ะนี่
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าท่าน้ำไหนนั่น
เออ
คุณดูกันไปนี่คุณดูตรงนี้แล้วคุณมองตรงนี้ โตวันนี้ชีวิตเรากลับไปเป็นเหมือนก่อนไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ไม่ได้นะคุณแม่บอกว่าไม่ได้
คุณแม่บอกไม่ได้จริงๆ
จมูกเนี่ยสังเกตว่าแนวนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมทางบ้านนี่แนวนี้ มัน drop ลงไปเห็นไหมครับนี่นี่ขนาดเติมมาแล้วนะ
เติมมาแล้ว
คือเมื่อก่อนน้องไม่มีตรงนี้เลยตรงนี้ก็ไม่มีน้องมีช่อเก่าอยู่แค่เนี้ย
หายหมด
เออเขาเรียกจมูกหมูแต่ก็เปลี่ยนไปจนบัดนาวเดี๋ยวนี้
อ๋อฮะ
ขนาดเนี้ยใช่ป่ะโตพูดถึงท่านผู้ชมทางบ้านสิผู้ชายหลายท่านที่อยากดูหล่อหล่อได้ไหม
หล่อได้พี่
มีโอกาสไหม
มีโอกาสหล่อได้นะครับ
มีโอกาสไหนบอกซิว่าทำยังไง
ครับต้องมาที่ Smart Clinic
เขามีคอนเซปต์อยู่เขามีคอนเซปต์อยู่
ที่เกษตรนวมินทร์
smart
เดี๋ยวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไกด์ก่อนไกด์ก่อน
ปรับราคาทันที
อ่ะ Smart Makeover Clinic นะฮะสวยหล่อ
smart ไม่ใช่ Smart Makeover ดีไซน์ให้คุณดูดีได้ในสไตล์
เออ ใช่ Smart Makeover ดีไซน์ให้คุณดูดีได้ในสไตล์ของคุณนะ
อ่ะดู
แค่นี้นะครับ
ดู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 เมาส์ต่อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูดีขึ้นดูธรรมชาตินั้นดูดูเนียนมาก
เออ อ่า มากครับ
นะเมื่อก่อนธรรมชาติลงโทษลงโทษนะ
แต่ ลงโทษจริงๆอ่ะ
โอ้เห็นไหมเนี่ยดูดูยังไงก็เปลี่ยนขึ้นมาเยอะนะ
เปลี่ยนขึ้นเยอะมาก
อ่ะแล้วดูดูตัวจริงอีกทีหนึ่ง อ่ะก่อนไปเพราะเดี๋ยวน้องเขาก็ต้องไปไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปธุระต่อครับ
ธุระต่อแล้วน้องเขาก็เป็นทั้งนายลำนางลำเป็นหมดทุกอย่างเลยแล้วก็แหมไม่อยากพูด
ใช่ ฮะ ไม่ ที่มาที่มาเนี่ยคือว่าคิดถึงมากเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะขึ้นเชียงใหม่แล้วเอ
ดั้งหาย จะเอาที่เชียงใหม่
อ
คือดั้งหายแล้วคิดถึงผู้ชมทางบ้าน
คิดถึง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนใครบางคนที่ติดตามรายการอยู่พอดูดีแล้วก็หาย
ต้องหายเพราะว่าหายต้องมา
แต่พอ พอแล้ว รถรถรถสิบล้อถอยมาเหยียบแบนราบหมดค่อยกลับมาใหม่อ่ะบ๊ายบายแค่นี้แหละ
ต้องกลับมาอีกอ๋อที่นี่ช่วยคุณได้นะครับอย่าลืมนะครับพี่เป้ครับกับหมอมาศนะฮะที่อ่า S-Mart Clinic นะฮะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่าสวยหล่อในแบบคุณนะครับ
<laughs>
นี่แกไปกินยาบ้าอะไรมาจากไหนนะฮะคุณโตนะ <chuckles> แกพูดแบบว่าโอ้โหย
อ้าว คุณโตก็เป็นอย่างนั้น ต้องเล่าต้องเล่าก่อนเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านงงอยู่ดีๆมีคลิปเคิร์ฟอะไรคือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคลิปทุกคลิปในช่วงเบรกสามเนี่ยเราจะมีคลิปความประทับใจคลิปความพึงพอใจคลิปขั้นตอนการทำต่างๆเนี่ยและเอาจะมาออกอากาศในรายการ
เออ เป็นตัวอย่าง
ใช่
สนุกสนุกคือบางทีเอ่อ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 ก็อยากร่วมสนุกด้วย
ครับก็เป็นเรื่องจริงอ่ะไม่เฟก
เออก็ถามความรู้สึกเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ อ่ะ มาชมต่อครับก็มีเรื่องราวของการทำตาสองชั้นนะครับต้องบอกว่าคนบางคนมีปัญหาเยอะอยากเปลี่ยนจริงๆก็ทำตาสองชั้นมาชมภาพครับ
อืม เออ เออ อ่ะไปดูภาพซิเป็นยังไงบ้าง
นะครับเรื่องราวของการทำตาสองชั้นนะครับเรียกว่าไม่ต้องพักฟื้น
อืม อืม
นะครับจะเห็นภาพนะครับอย่างตอนนี้นะครับอ่ะเปิดภาพนิดนึงครับ
อ่ะ ดูซิ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับภาพกำลังมา
คือคนบางคนมันต้องเปลี่ยนรูปตาเนาะให้แบบว่านี่
ใช่ นี่
อืม
ภาพทางซ้ายสุดนะครับเป็นภาพก่อนทำภาพที่สองเป็นภาพหลังทันทันที
หลังทำทันที
ภาพที่สามเป็นภาพวันรุ่งขึ้น
เออ
และภาพที่สี่ตัดไหมแล้วภายในเจ็ดวัน
เออ
นะใช้หน้าได้ปกติเลย
ไม่แฟร์เธอเล่นแต่งหน้านี่มันก็เลยดูไม่ออกว่าสวยยังไง
อ้าว แต่ก็ดูชั้นตาสิครับคุณพี่
เออ
ใช่ไหม
วันหลังอะลบลบตาอายแชโดว์นะจะได้เห็นชัดๆอืม
อ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้า สั่งการบอกให้ลบเลย
ลบอายแชโดว์แล้วมาถ่ายใหม่อย่างนี้ไม่แฟร์
อ่านี่นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกันอันนี้ตัดหนังตาเยอะหน่อย
เออ
พี่หมอตัดหนังตาไขมัน
ตัดถุงไขมันด้วยแล้วก็ทำชั้นตาใหม่ด้วย
เออ ครับ
วันแรกอันนั้นหลังทำทันทีมั้ง
เออ
ดูดูบวมๆดูชัดๆนิดนึงนะ
ก็เปลี่ยนแปลง
เอออันนี้คือทำเสร็จแล้ว
ครับ
นะก็หนึ่งอาทิตย์ตัดไหม
นะ อันนี้คือเรื่องราวของทำตาสองชั้นตัดไขมันเปลือกตานะครับใครที่นึกไม่ออกอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามครับ
อืม เออ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการลิฟต์ยกกระชับหน้า
อ่า
คนที่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างหน้าที่หย่อนคล้อยเยอะ
อืม
อายุมากขึ้น
เออ
ซิลิเนต plus plus หรือว่าคนที่มีซิลิโคนบนใบหน้ามา
แก้มห้อย
เคยฉีดซิลิโคนมาสมัยก่อนเมื่อสักสิบปีที่แล้ว
เออ ใช่
มีปัญหาหนักอกหนักใจแก้ไขไม่ได้หาทางออกไม่เจอ
เออ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะเอาออกก็กลัวเป็นพังผืดนะจะเก็บไว้
เออ นี่จะคืนได้ยังไงอ่ะ
อ่ะก็คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไงจะเอาออกก็เดี๋ยวเป็นพังผืดเป็นต้องทำลายเส้นประสงค์เป็นประสาทจะเก็บไว้ก็เป็นโอ้โหมันก็ดูใหญ่บึ้มบ้ามอย่างนั้น
อ๋อ ครับ อันนี้ก็เป็นเคสที่โครงสร้างหน้าไม่เท่ากันและมีซิลิโคนด้วย
อ่า
ก็มาให้พี่หมอมาศดึงร้อยไหมแบบสิบปีท่านผู้ชมทางบ้านดูภาพไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงขึ้นหนึ่งเดือน
อืม อืม
ดูดีขึ้นกว่าไม่ทำนะครับอ่ะดูภาพนี้อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
นะครับมุมน้ำหมากมุมแก้มเยอะแต่นี่วีแช
เออเขาห้อยเขาห้อยตรงแนวคางตรงนี้นี่ห้อยห้อยห้อยตรงนี้นี่เขาห้อยอยู่ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยคือจุดที่เป็นปัญหาของเขา
เออครับ เออ เปลี่ยนเยอะ
แต่อันนี้เราจะเห็นได้ว่าแนวสันตรงนี้สวยนะครับนะด้านดูอื่นๆดูเหมือนนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเขากังวลตรงนี้เยอะมาก
ครับ อ่าพี่คนนี้มาเลยพี่เด่นมาไกลนะครับโครงสร้างหน้ามีซิลิโคนมาเต็มหน้าเลยอดีตเมื่อสิบปีที่แล้วได้มีการฉีดนี่หลังทำภายในสามวัน
อืม เออ คนนี้ก็เหมือนกันเออดูหน้าหน้า
นะครับ ดูเหนียงใต้คางสิพี่หมอ
อันนี้คือต้องบอกว่าสามวันมันบวมนะครับนะเอ๊ะทำไมหน้าใหญ่ขึ้นเนี่ยมันมันห้อยอยู่ใต้คางตรงนี้นะครับนะนี่ก็ดึงขึ้นจะเห็นว่าเส้นคางชัดขึ้นแต่อันนี้สามวันยังมีบวมอยู่นะอันนี้ต้องบอกว่าบวมเพราะว่า
อืม ครับ แต่
มันเหมือนกับการผ่าตัดเลยแต่ว่าไม่มีแผลผ่าตัดเลยครับ
ครับ ครับแต่เส้นที่คอไม่ต้องมองนะครับ
อืม
อาจจะดูใหญ่ไปนิดนึง
อันนี้หน้าเริ่มยุบลงอ่าหน้านี่เริ่มเข้าที่แล้ว
อ่าเริ่มเข้าที่ อ่า
หนึ่งหนึ่งมีภาพหนึ่งเดือนไหม
ยังเลย
โอ้หนึ่งเดือนก็ดูเข้าที่กว่านี้นะหน้าดูเด็กลง
เดี๋ยวจะเอาภาพล่าสุดมาให้ เดี๋ยวคราวหน้า
แล้วก็จะเห็นว่าโหนกแก้มที่ร่วงนี่อันนี้เห็นไหมโหนกแก้มเขาเรียกว่าแบ่งแบ่งแบ่งแยกดินแดนเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เห็นไหม
เอางั้นเลยเหรอ
ก็นี่ไงมันมีเส้นขีดแก้มอยู่อะนะแบ่งคลากเลย
โอ้ เราก็เลยควบรวมพี่หมอมาศเลยควบรวมเป็นองศาเดียวกัน
ก็โกยขึ้นมาให้มันเป็นก้อนกลมๆเหมือนตอนเด็กๆอยู่ข้างบนโหนกแก้มตรงนั้นอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ครับ อ่ะ พี่คนนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งครับ ที่กาลเวลามาทำให้เขาหย่อนคล้อย แต่เราก็เขาเรียกว่าดึงลิฟต์ใหม่อีกรอบหนึ่ง
อันนี้ก็บอกว่าอันนี้หลังทำสามวันนะปัตเตอร์ยังยังไม่มานัดมาทำแผลนะยังไม่ทำทำแผลเลยถ่ายรูปสัมภาษณ์เรียบร้อย
ใช่ สัง
นะสัมภาษณ์
มีดึงหางตาครับมีดึงมุมปาก
เออ
ล่องน้ำหมาก
เออ
เหนียงใต้คาง
บางคนตาสวยอยู่แล้วแต่ตาดันตกแต่ไม่อยากไปตัดเปลือกตาไม่อยากให้ตาดูเปลี่ยนก็ดึงคิ้วขึ้นไปครับนะเปิดตาให้ดูเป็นปกติก็ดูสวยขึ้น
นี่ปกติแล้ว นี่เจ็ดวันครับ หน้าตาเหมือนดารารุ่นเก่าชื่ออะไรนะ
ใครอะ
นึกไม่ออกอีกแล้ว
มายุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวช
ไม่ใช่ ที่เล่นไอ้นั่นน่ะ
อะไรอะ
เออเขาเรียกเรื่องอะไร
ธาริกาธิดาทิตอ่ะ
ถูกต้องเก่งมาก โอ้โห สมแล้วที่จบเกียรตินิยมระดับหนึ่งจุฬานะพี่หมอมาศ
เธอนึกนึกว่าสมแล้วที่เกิดปีนั้นอะไร
อ๋อเหรอ อ่ะดูด้านข้างเห็นไหมครับ
อ่ะ
ก็ดูดีขึ้น ฟังก์ชันหน้าดูดีขึ้น พี่คนนี้เนี่ยก็ลิฟต์ยกโหนกแก้มนะครับ
อืม
ล่องน้ำหมากวัยสี่สิบ
อืม
กว่าแต่อยากเป๊ะนะครับ
อยากสาวอยากสวย
ก็ดึงแบบ สิบ ปีก็คุ้มนี่นะ
เออ อ่ะโอเค
อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งหย่อนคล้อยเยอะ ก็ลิฟต์ดึง
โอ้ คนนี้หน้าเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครับพี่หมอมาศเปลี่ยนจริง
หน้าเปลี่ยนแต่พวกนี้นั่นคือสามสามวันนะพวกนี้เป็นไม่เกินเดือน
ๆเอ่ออันนี้ก็ ไขมันไม่มีซิลิโคน แต่ไขมันหย่อนคล้อยเยอะนะครับก็ดึงขึ้น
อืมห้อยสาวขึ้นเลย
ใต้คางเห็นไหมครับ ก็ลิฟต์ยกขึ้นนะครับอ่ะแต่ที่สำคัญพี่แมวเดินทางมาไกลจากเมืองนอก
อืม อืม
เดี๋ยวเรามาดูสิครับว่าแกมีอะไรถึงแกจะมาสวยอย่างนี้
เออ
ความประทับใจของแกหลังจากดึงหน้าร้อยไหมแบบ สิบ ปีไปแล้ว
อืม
พี่แมวจะพูดความรู้สึกลึกๆแบบไหน ไปฟังเสียงความประทับใจ
ยังไงบ้าง
ภาพความประทับใจจากพี่แมวร้อยไหมครับผม
ดีเยอะแล้วฮะอ่ะพี่แมวครับรบกวนนิดนึงขอสัมภาษณ์หน่อยพี่แมวมาจากประเทศอะไรเอ่ย
ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
นอร์เวย์ไปทำงานอยู่ที่นอร์เวย์นานหรือยังคะ
ก็นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้กลับมาช่วงพักร้อนลางานมาเดือนหนึ่ง
ค่ะเดือนแต่ว่ามาอยู่แค่สองอาทิตย์
ครับแล้ว อ๋อพี่แมวรู้จักสมาร์ทคลินิกได้ไงคะ
ก็รู้จักมาจาก YouTube ค่ะประมาณหนึ่งปีแล้วก็ศึกษาก่อนนะคะศึกษาหลายๆคลินิกค่ะ
อ๋อ พี่แมวนั่งเปิด YouTube มาหนึ่งปี
ค่ะ
เหรอฮะ
ก็แต่ก่อนที่จะรู้จัก S เอ่อ S Mart Clinic นะคะก็
Smart Clinic ครับ
ก็ใช้บริการเป็นประจำนะคะอีกคลินิกหมอชื่อดังอีกคลินิกหนึ่งแต่ไม่อ้างชื่อค่ะ
อ่าฮะแต่ไม่ต้องอ้างชื่ออ่าฮะ ใช่ครับครับก็ทำมาหลายอย่าง
ที่ ก็ทำมาหลายอย่างเหมือนกัน
ทีนี้อะไรที่จุดประกายในเรื่องราวที่พี่แมวอยากจะเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จริง
ก็ ศึกษาเรื่อยๆจาก การที่เราจะทำความสวยความงามที่ว่า
ครับ
อยากให้ดีขึ้น ก็คงก็เหมือนช่างเย็บผ้านะคะก็อย่าอย่าเย็บแค่ช่างเดียว
อืม
<laughs> อย่าจะ
อ๋อ ต้อง ต้องต้อง
ก็
ต้องลองเช็คดู
ต้อง ต้องลองเช็คดูว่าศึกษาจากเพื่อนอุ๊ยเสื้อตัวนี้สวยตัดมาจากช่างไหนประมาณนั้นนะคะ
อืม ครับ พี่แมวก็ใช้อาการ อ่า ใช้โดยการเปิด YouTube ดู
การถูกเช็ค
รีวิวว่าแต่ละคนเพื่อนเพื่อนพี่พี่
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่รู้จักกันแต่ก็นั่งฟังนั่งดูจนเขาแบบ
ก็นั่งดูก็ศึกศึกษามามาหลายปีเหมือนกันนะคะศึกษามาก็ดูรีวิวมาประมาณหนึ่งปี
มีความรู้สึก ครับ หนึ่งปี
ก็เลยตัด
เห็นไม่เยอะไหมดูแล้วดูอีกไหมครับ ดูซ้ำของเดิมไหมหรือว่าดูไปเรื่อยๆ
ดูซ้ำดูอีกดูเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆถ้ามีเวลาก็ดูมาดูรายการก็ดู
เราได้ดูรายการ แล้วก็รายการใน YouTube เลย
ก็ดู
ครับ แล้วก็ไปกด follow กดตามหรือยัง มันมีกดติดตามนะ
อ๋อค่ะยังยังไม่ติดตามนะคะแต่ว่าจะกดดูเรื่อย
อ๋อ เออ ใช่ มันจะเจอ record เก่าที่เราเคยเคยเคย
ๆค่ะค่ะ
เคยเปิดอยู่
ค่ะใช่
ครับ พี่แมวก็เป็นคนไข้ท่านหนึ่งที่มาใช้บริการในเรื่องราวของการใช้ไหม เอ่อ ยกลิฟต์หน้าแบบ สิบ ปีคือถาวรแล้วก็มีเรื่องราวของภาวะการแพ้อาหารแฝง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวอยากให้ขออนุญาตให้ดูรูปพี่แมวในอดีตนิดนึงก่อนมานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นภาพก่อน ก่อนมาหลังทำนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไปที่เห็นเป็นจุดๆนี่เป็นรอยดำจากสิวเดิมนะครับ
ค่ะ
พี่แมวเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิว
ปัญหาเรื่องสิวมาตั้งแต่เริ่มเป็นสาวเรื่องฮอร์โมน ไม่ทราบสาเหตุเพราะว่าอะไรถึงเป็นสิวไม่ใช่ไม่ใช่คนสกปรกนะคะเป็นคนที่สะอาดมากๆแต่ไม่ทราบว่าทำไมถึงเป็นสิว
อ่าฮะ ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็เตงไม่ใช่เป็นคนผิวพรรณที่ว่าขี้เหร่เป็นคนที่มีผิวพรรณดี
อืม เออ ครับ
ผิวแพ้ง่ายด้วยใช้สบู่ตลาดไม่ได้ต้องใช้สบู่แบบอ่อนโยนสำหรับเด็กจริงๆค่ะ
ครับ อืมคือผิวค่อนข้างจะแพ้ง่าย และเกิดปัญหาง่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ ก็นอกเหนือจากการร้อยไหมถาวรแบบ สิบ ปีแล้ว พี่แมวก็เจาะเลือดเช็คภาวะแพ้อาหารแฝง ผลออกมาแพ้เยอะไหมครับ
เยอะมากเป็นอาหารที่ชอบมากเลย
เออ โบโบ หยิบ หยิบเล่มของพี่แมวมาให้ดูหน่อยว่าแพ้เยอะขนาดไหน เออ
ใช่ใช่ไหมคะ
คือเป็นอาหารที่ทานประจำแล้วแพ้แล้วแล้วเยอะ
ที่ ที่ทานประจำแล้วก็เป็นอาหารที่ชอบทั้งนั้นเลยค่ะที่หมอบอก
แล้วทำไมถึงได้คิดตัดสินใจเจาะเลือดเช็คแพ้อาหารแฝงเลยทันทีที่แนะนำ
นี่ค่ะก็เพราะว่าศึกษาในก็ดูของคุณหมอค่ะรู้จักทาง
อยู่ ครับ YouTube ใช่ไหมฮะ
YouTube อีกอะค่ะ
เนี่ยครับ ลองดูของพี่แมวเนี่ยก็มีภาวะการแพ้อาหารแฝงเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหลายๆตัวนะครับ อยู่ที่นอร์เวย์ก็ยังหาทานแบบนี้อยู่ประจำใช่ไหมครับ โอ้ใช่
ทานประจำหมดเลยค่ะ
พี่แมวทานพวก
ใช่หมดเลย
พวก Daily Product โค้กเยอะเหรอฮะ
ทาน พวก
ทาน ไอ้ทาน ทานโคล่า
คูล่าก็ทานนะคะแล้วก็น้ำทับทิมนี่ทานประจำเลยค่ะทับทิมเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็นน้ำจูสเลยค่ะจูสทับทิมก็ทำเป็นขวดจะซื้อติดตู้เย็นประจำเลย
ครับ อ๋อ คือรับประทานตลอดเลย
ค่ะเพราะว่าชอบ
ครับ กลับไปรอบนี้พี่แมวก็ต้องไปงด
ไม่ไม่ทานแล้วอันนี้จะจะงดหลายอย่างเลยพวก
ต้องงดเลย
เม็ดถงเม็ดถั่วไข่อย่างนี้ก็ชอบทานนะคะมาม่าอย่างนี้ค่ะเวลาเลิกงานมาทำอาหารไม่ทัน
ครับ ก็ต้องงด เออมันอร่อยอ่ะ
ก็ก็ก็ต้องทานนะคะ
เออ ก็ต้องงด
ทีนี้ก็คงจะต้องงด
ก็กลับไปงดดูแล้วยังไงเนี่ยพี่ add ไลน์คลินิกหรือ add ไลน์เป้
เบียร์อย่างเงี้ยไวน์
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะได้แบบว่าส่งข้อมูลมาว่า เออเป็นยังไงบ้าง คือหลังจากงดแล้วเป็นอะไรยังไงบ้าง วันนี้พี่หมอมาก็จ่ายโปรไบโอติกนะครับ แล้วก็แบคทีเรียเข้าไปให้แบคทีเรียชนิดดีนะครับ
ค่ะ
ไปดูแล
ค่ะ
อ่ะ อยากให้พี่แมวพูดถึงเรื่องราวของการร้อยไหมแบบสิบปีนิดนึงพี่แมวรู้สึกยังไงบ้างครับ ณ วันแรกกับที่วันนี้ ถ้าดูจากรูปนะครับ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้นะช่วงแก้มมันจะคล้อยนิดหน่อยจะไม่คล้อย
นิ่ม
จะคล้อย
มันห้อย
คล้ายว่านางมันไม่กระชับนะคะมันไม่กระชับ
ครับ
ไม่กระชับแล้วพอภาพหลังมันจะยกขึ้นมา
ยกขึ้นอ่ะยิ่งดูด้านข้างเนาะ
ยกขึ้นมา อันนี้อันนี้แค่เก้าวันสิบวันนะคะ
เออ
ค่ะเก้าวันสิบวันตรงนี้จะยกขึ้นมาเลยค่ะ
อ่า ดูลิฟต์ยกขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นไหนคือหนึ่งตรงนี้ของเก่า
ตรงนี้ตรงนี้ของเก่าค่ะ
และอันนี้ของใหม่
อันนี้ของใหม่แล้ว
ก็ไม่มีคำบรรยายครับ ก็ใครที่เห็นตามภาพนี้คลิปนี้ก็คงจะทราบดีว่ามันรู้สึกดีขึ้นขนาดไหน เปลี่ยนขนาดไหน
ค่ะ
texture ดูชัดเจนมากขนาดไหน อีกอย่างหนึ่งพี่เป็นคนเขียนขอบตาก็สวยเนาะ เป็นคนแต่งตัวได้สวยนะ เป็นคนหวาน อ่าฮะ สุดท้ายอยากให้พี่แมวฝากถึงคนที่ติดตามรายการ หรือคนที่ติดตาม YouTube แบบพี่แมวนะครับ ในเรื่องราวความไว้เนื้อเชื่อใจของ Smart Clinic ในมุมมองของพี่ต่อ Smart Clinic เป็นไงครับ
ก็ต้องพูดแบบคุณเป้พูดว่าอย่ามัวแต่นั่งเรียกหน้า
ครับ ฮะ อย่ามัวแต่นั่งนอนเรียกหน้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัดสินใจมาเลย
ครับ
ไม่
ครับ
บางคนก็พูดว่าแก่แล้วรอทำครั้งเดียว
อย่ารอเลย
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ต้องรอแก่หรอกค่ะ
อ่า ครับไม่ต้องรอ
แค่รู้สึกว่าก็รีบมาเลยรู้สึกว่า คล้อยนิดนึงก็รีบต้องรีบมาเลย
คือเราดูแลก่อนที่มันจะทรุดเยอะ
ค่ะ ค่ะใช่
ครับผม ขอบคุณมากนะครับพี่แมวครับ พี่แมวจากนอร์เวย์ อ่ะเรียนถามอีกนิดนึง แอบบอกอายุนิดนึงได้ไหมเท่าไหร่
อ่าสี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
สี่สิบเอ็ด แล้วถ้าไม่ดูแลวันนี้แล้วจะดูแลวันไหนเนาะพี่แมวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณครับพี่แมว
สวัสดี
ครับ
ชอบชอบ
เอาละเห็นไหมพี่แมวเปลี่ยนไปเยอะ
ไม่คือชอบให้คือเห็นคนไข้แล้วเขาดูสวยขึ้นแล้วดูดูธรรมชาติไงแล้วดูไม่เฟก
ครับไม่เฟก แต่เราดีใจอย่างหนึ่งครับ คนไข้ที่ให้สัมภาษณ์ในรายการทั้งหมดเนี่ยเป็นคนไข้ที่ดูรายการจริงๆ
เออ
นะครับ แล้วก็ใครที่อยากไปดูย้อนหลังไปรีวิวดูเนี่ยไปสามารถเปิดใน YouTube ได้
แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่ที่ที่นำเสนอคือคนไข้เต็มใจอยากเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งใครที่เมื่อกี้ฟังอยู่ก็จะเห็นว่าเอ้ยไปดูใน
ให้สัมภาษณ์ ครับ
YouTube YouTube เนี่ยไปดูตามพวกนี้ได้เลยนะครับนะ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทคลินิก ดอท คอม หรือ Facebook หรืออะไรอย่างนี้หรือจะไป search อยู่ YouTube เรามีเรามีช่วงสัมภาษณ์อย่างเงี้ย rerun เอาไว้อยู่เยอะอยู่แล้วเลือกดูได้
เยอะ ไป search คำว่าเป้พีระยุทธหรือพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับอ่ะไปชมภาพต่อไปนะครับ
ใช่
ก็จะเป็นเรื่องราวของการลิฟต์ยกหน้า
อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง
โอ้
ที่เรตติ้งสูงมากใน YouTube อ่ะไปดูไปดูภาพกันเออไปดูภาพกัน
ครับไป มาดูภาพพี่ก่อนดีกว่าไหม อ่ะนะครับ มาดูภาพพี่มนต์ครับ
เออ
พี่มนต์เนี่ยเป็นภาพก่อนทำกับหลังทำ
ว้าย <laughs> เออ
ซ้ายมือกับขวามือ
เฮ้ยนี่นี่ขอซ้ายมือเมื่อกี้สิ
อาซิเอามามา
หน้าแกเหมือนอัมพาภูสิทธิ์
แต่ตอนนี้แกดูเลิศกว่า
เออนี่ดูสาวขึ้นเออ
แกดูเป็นพี่สาวเอ้ยแกแกดูเป็นน้องสาว
เออดูดูสาวขึ้นดูสวยขึ้น
<laughs> อัมพา ปัจจุบัน
อืมสมัยก่อนเขาสวยมากอัมพาภูสิทธิ์นะ
หนึ่งเดือน ก่อนทำกับหลังทำหนึ่งเดือนครับนี่
อืม
และผ่านไปสี่เดือนแกเป๊ะมากกว่า
สาวขึ้น เออไปดูในคลิปดีกว่า
นี่ อ่ะไปฟังเสียงความประทับใจความรู้สึกเล็ก
แกให้สัมภาษณ์ด้วย
ๆ น้อย ๆ ผ่านสื่อครับ ให้กับผู้ชมทางบ้านได้ฟังความเชื่อมั่น
อืม
มั่นใจจากพี่มนต์ร้อยไหม สี่ เดือนครับ ไปฟังครับ
เป็นสาวแหละ
ขออนุญาตครับวันนี้เราขอสัมภาษณ์พี่มนต์นิดนึงแบบว่าขอสัมภาษณ์แบบว่าด่วนไปรษณีย์จ๋าเลยนะ เพราะว่าเป็นการดูแลแล้วก็ลิฟต์ยกหน้ามาวันนี้เข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้มาพร้อมกันน้องสาว แล้วก็คุณแม่นะครับ
ค่ะ
ใครที่ติดตามและจำได้แน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าเป็นแฟนรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับ
ค่ะ
วันนี้ให้ดูครับ ผ่านไปในอดีตนะครับ กับวันนี้เป็นเป็นเดือนที่สี่นะครับ
ค่ะ
พี่มนต์เป็นยังไงบ้าง ไม่ถามพี่มนต์ดีกว่าถามน้องสาวอ่ะยืนยันดีกว่า พี่มนต์นี่รู้แล้วเป็นยังไง น้องสาวพูดสิ
ดูสาวขึ้นอีกสิบปีอะค่ะ
ฮะ
ดูสาว
ยอมรับไหมว่าเปลี่ยนขนาดนี้
เปลี่ยนมากค่ะเปลี่ยนมาก
วันนี้เนี่ยลงหลังเสือไม่ได้แล้ว สวยขึ้น
ไม่ได้แล้วค่ะต้องสวยขึ้น
อ่ะให้เดี๋ยวให้คุณแม่กับน้องสาวเนี่ย ชิงพูดดีกว่าว่ารู้สึกยังไงส่วนตัวกับความเปลี่ยนแปลงของพี่มนต์
ไม่น่าเชื่อว่าจะสาวได้ขนาดนี้อะ
เคยคิดไหมฮะ
คิดไม่
วันแรกเป็นยังไงบ้างเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
ก็ ก็คิดว่าจะต้องดีขึ้นแต่ไม่คิดว่าจะดีขึ้นขนาดนี้ค่ะมันเปลี่ยนไปเลยอะ
มันไม่ใช่เลยเอ๊ะตอนนั้นพี่ไปอเมริกาป่ะที่ทำ
ดูเออ ใช่พี่มาส่งวันนั้นน่ะ
เออมาส่งแล้วพี่ไปอเมริกา
ใช่ไปส่งสองทุ่ม
แล้วก็เพิ่งกลับมา
อ๋อนี่เพิ่งกลับจากอเมริกา
ใช
ใช่
่
ใช่ไหมแล้วมาเจอแล้วเป็นไงบ้างเจอสนามบินมาไปรับสนามบินมา
ใช่
อ๋อเปล่า
ประทับใจมาก
เออ
บอกว่าเป๊ะ
อ่าฮะ
ไม่ผิดหวังที่มาทำจริงๆ
ไม่ผิดหวังเลยมันเปลี่ยนจริงๆ
ไม่ผิดหวัง
คุณแม่ครับคุณแม่มาตลอดเลยคุณแม่ว่าเป็น
ค่ะ
มาตลอด
ยังไงบ้าง
เออ
อะไรนะ
สุดยอด
สุดยอด
<laughs>
อ่ะทีนี้กลับมาหาพี่มนต์บ้างนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครแบบจะนึกถึงภาพอดีต ถามว่าพี่มนต์ก็เป็นคนหนึ่งที่มีการพักฟื้น ตอนแรกเครียดเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
น่าจะเท่ากันไม่น้อยจะอะไรเนาะนี่สามวันหลังดึงไหมแบบสิบปีนะครับ แล้วตอนแรกมาแบบนี้พี่มนต์อยากร้อยไหมละลายบอกไม่คุ้มหรอก
อืม
ใช่ไหม
ใช
ใช่
แต่วันนี้นะครับสามวันผ่านไป
่
เป็นอันเนี้ยแล้วก็ผ่านไปหนึ่งเดือน ต้องมีระยะเวลาถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพอผ่านไปเรื่อยๆก็มา follow up วันนี้สี่เดือนสี่เดือนยังไม่เห็นหน้าด้านข้างนะ สวยเลิศเชิดได้นิดนึง วันนี้เนี่ยพี่มนต์เกิดปฏิกิริยาเรียกว่าอะไรเดียอยู่อยู่หลังเสือแล้ว <laughs> พี่มนต์เป็นยังไงบ้างส่วนตัวนอกจากน้องสาวและแม่นะ
ลงไม่ได้
happy ค่ะ
ครับ แล้วคนรอบข้างอื่นๆนะ
อ่าเขาก็ชม
ลูกชายเมื่อกี้ตอนแรกลูกชายว่าไง
อ่าลูกสาว
อ๋อลูกสาว
เขากลัวว่าจะไม่ปกติ
ครับ
เพราะว่าคือดึงโอเวอร์มาก
เออ
ใช่ไหมคะ
ครับ
พอหลังจากสามสามเดือนไปแล้วอะหน้าดีขึ้นเยอะ
ฮะ หน้าดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นมากจนลูกบอกว่า
อ่าฮะ
อืม
แม่ให้ไปทำให้เก็บให้สวยกว่านี้นะ
โอ้ ไม่คือคนรอบข้างลูกเองเนี่ยจริงๆนะส่วนตัวเราอ่ะแม่เราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากให้แม่เขาสวยพอสวยไปไหนเนี่ยเขาบอกอุ้ยแม่ยังดูดีอยู่เลยสุขภาพดีเราก็ happy ถูกถูกไหมฮะ
อ่าใคร ไม่แต่เห็นครั้งแรกตกใจไงลูกตกใจไง
ใครก็ไม่คิดว่าเป็นแม่ลูก
เอาเหรอ
อ่าใครด้วยกันคิดว่า
ตายแล้วเลิศ
ยังบวมอยู่ไงอืม
ไม่เป็นแม่ลูก
อ๋อ
แรกอ่ะ
เห็นไหม
เออ
อ่าแต่วันนี้สิครับลองเปรียบเทียบสองภาพนี้เนี่ยคือหนึ่งเนี่ยพี่มนถ้าสังเกตดีๆเนี่ยพี่มนกลายเป็นคนที่หน้าตาดูใจดี
อืม
ใช่ไหมพี่ถูกต้องป่ะ
แววตาทุกอย่าง
เออ
อ่า
พี่มนกลายเป็นคนที่ดูจิตใจดูเป็นคนที่จิตใจดูเป็นคนไม่ดุดูเป็นคนใจเย็น
มีความสุขมีความสุข
แล้วดูไม่น่ากลัว
มีความสุข
อ่า
ภาพนี้คือเป็นคนที่ดูน่ากลัวอันนี้ต้องยอมรับนะ
ใช่ใช่
ค่ะใช่
ดูเป็นคนดุ
ดูดุดูดุ
ใช่
แต่ภาพนี้ตาเนี่ยกลายเป็นคนหวาน
อือฮึ
พี่เคยบอกพี่มนไปว่าเมื่อก่อนพี่มนตาดูดุ
ค่ะ
แต่วันนี้ตาดูหวานแล้วที่สำคัญเซ็กซี่จากทรงผมด้วย
เนี่ย
ใช่ป่ะ
เป้แนะนำไปไง
เมื่อก่อน ฮะ
อือฮึ
เมื่อก่อนมาได้ยังไง
เออเป้บอกอย่าทำนะอย่าทำนะ
ทรงนี้ ใช่ไหม
ใช
ใช่
ให้เปลี่ยนให่ม่แล้วก็
ให้เปลี่ยน
ทำผมตรงแสกข้าง
อือฮึ อือฮึ
หวานอะไรอย่างเงี้ยนะวันนี้พี่มนเปลี่ยนแล้วดีใจวันนี้มาเก็บรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าแนวตรงนี้ก่อนทำสมัยก่อนเนี่ยหน้าตอบไม่เท่ากันอาจจะมาเติมฟิลเลอร์บริเวณนี้นิดนึงแต่ texture ของผิวเนี่ยสวยสั่งได้นะอ่ะสุดท้ายพี่มนพูดนิดนึงครับสำหรับคนที่กำลังทำอยู่หรือคิดจะทำแล้วก็
ค่ะ ได้ อืม
อาจจะต้องเข้าใจระยะเวลานะครับความรู้สึกลึกๆเลยเขินละ
อืม
พอสาวเลยเป็นอย่างนี้แหละอากาศกิริยาตอนนี้กับเมื่อก่อนเนี่ยจะคนละอย่างเดี๋ยวนี้จะออกหวานใช่ไหมความหวานเยอะอ่ะพี่มนครับตอนนี้วัยเท่าไหร่นะลืมถาม
อ๋อสี่สิบแปดละ
อ่ะสี่สิบแปดอ่ะนะคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
อืม ก็รู้สึกดีใจนะคะ
ฮะ
ที่ว่าเราเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนี้
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าใครคิดอยากจะมาทำเราก็ไม่ผิดหวัง
ครับ
ที่จะมาทำที่นี่
ครับครับ
ระยะเวลาการดูแลก็ไม่นานนะคะ
อ่าฮะ
นี่เพียงแค่สามเดือนก็ได้ดีขนาดนี้แล้ว
สี่แล้วสี่แล้ว
สามสี่เดือนก็ได้ดีขนาดนี้
อ่าสี่เดือนครับครับผม
และถ้าปล่อยไว้นานก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่มน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ หน้าสวยนะฮะยิ้ม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งของการยกกระชับหน้าที่ทำบ่อยมาก
ตื้อ
แล้วก็มีชื่อเสียงมากเหตุผลเพราะว่าปัญหาความหย่อนคล้อยคือเรื่องหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินไหมเหมยนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นไหมอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นไหม สิบ ปี คือมีประสิทธิภาพในการดึงที่สูงกว่าไหมละลายทั่วไป เพราะหลายคนเคยมีประสบการณ์กับการร้อยไหมแล้วบอกไม่ขึ้นไม่ขึ้น เพราะว่ามันนิดเดียวแรงมันนิดเดียวนะ อันนี้เป็นไหมที่แบบดึงเทียบเท่ากับการผ่าตัดนะครับ และอยู่ได้ยาวนานกว่านะครับนะนี่ก็คือตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งเรามีเคสเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับผมก็เรียกว่าทุกเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของการตอบโจทย์ชีวิตนะครับตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะครับต้องฝากติดตามด้วยกับรายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti-Aging by หมอมาศเพราะเราจะมีเรื่องราว ทุกๆ นวัตกรรมนะนำเสนอ
อืม
ใครที่อยากให้เราดีไซน์รูปหน้านะครับ ส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างเหมือนถ่ายบัตรประชาชน add ไลน์เข้ามาที่ P A E P E E R A Y U T M แล้วสามารถนะครับโทรสอบถามได้เบอร์ทั้ง สี่ เบอร์นี้จดเบอร์ไว้ถ้าไม่ทันถ่ายรูปไว้เลยครับ
อืม
แล้วโทรปรึกษาสอบถามได้ เข้าไปดู search หาคำว่าเป้พีระยุทธและหมอมาศไม้ประเสริฐใน Google หรือใน YouTube นะครับหาสอบถามเส้นทางมาสมาร์ทคลินิกอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนานะครับ วันนี้เราทั้งสองขอลาไปเพียงเท่านี้ และติดตามได้ใหม่กับเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ แบบนี้กับรายการ
Anti-Aging by หมอมาศทางสถานีนี้และเวลาเดียวกันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และเป้พีระยุทธ ครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันครับ
Audio Jungle.